ห้า เทคนิคเล่นกองกลางแบบเอ็นโกโล ก็องเต้ เอ็นโกโล ก็องเต้เป็นนักฟุตบอลที่เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับ หน้าที่ของหลักของเขาคือสกัดบอลด้วยความรวดเร็วและแม่นยำ แต่วันนี้นะครับผมจะแนะนำห้าเทคนิคที่เขาใช้บ่อยๆในการเล่นกองกลางตัวรับนะครับ เทคนิคแรกมองรอบๆตัว การมองรอบๆตัวนะครับ จะช่วยให้เราเล่นบอลได้อย่างไหลลื่น สามารถส่งบอลรับบอลได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิธีมองรอบๆตัวทำยังไง ให้เรามองซ้ายมองขวาข้างหน้าข้างหลังนะครับ ว่าคู่ต่อสู้อยู่ไหน เพื่อนเราอยู่ไหน บอลอยู่ไหน พื้นที่ว่างที่เราจะได้บอลแล้วเล่นต่ออยู่ไหน ยกตัวอย่างจากภาพนี้นะครับ สมมติว่าเรากระโดดมาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย เราจะทำยังไง เราจะมองรอบๆตัวยังไง เราก็ต้องมองซ้ายใช่ไหมครับ อ่า ซ้ายมีใครบ้าง ขวามีใครบ้าง ดูซิ ข้างหน้ามีใครบ้าง และข้างหลังอะไรมีใครบ้าง เพื่อนเราอยู่ไหน คู่ต่อสู้อยู่ไหน บอลอยู่ไหน พื้นที่ว่างอยู่ไหน นะครับ เห็นไหม เราเห็นหรือยัง ถ้าเรายังไม่เห็นนะครับ เราก็ต้องมีการฝึกเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะเล่นกองกลางตัวรับได้อย่างดีเยี่ยมมากขึ้น เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนักฟุตบอลส่วนใหญ่ เวลาที่เขาเล่นบอลน่ะ เขาจะมองแต่ข้างหน้านะครับ เขาจะไม่มองซ้ายมองขวา หรือต่อให้มองซ้ายมองขวา เขาก็จะไม่มองข้างหลัง มันก็จะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ประมาณว่าแบบคู่ต่อสู้วิ่งมาจากไหนไม่รู้ข้างหลังนะครับ อยู่ดีได้บอลยิงประตูเฉยเลย โดยที่แบบ โดยที่เราก็ยังงงอยู่นะครับ ว่าเฮ้ยมาจากไหนวะ อย่างเงี้ย มันเกิดจากการที่เราไม่มองรอบๆตัวให้ดีนะครับ เทคนิคที่สอง ก่อนรับบอลให้เราโยกหลอกก่อน โดยปกติเวลาที่เรารับบอลแล้วก็ยืนเฉยๆแล้วก็เพื่อนก็ส่งบอลมาให้ถูกไหมครับ ไม่ก็วิ่งเข้าไปหาเพื่อนแล้วบอกเฮ้ยเพื่อนส่งบอลมา แต่ทีนี้นะครับมันใช้ได้สำหรับเหตุการณ์ที่เจอคู่ต่อสู้ที่ไม่เก่ง หรือเจอทีมที่ไม่เก่งนะครับ ถ้าเราเจอทีมที่เก่งหรือคู่ต่อสู้ที่เก่งเนี่ย การยืนเฉยแล้วรับบอลเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยาก เพราะว่าคู่ต่อสู้อ่ะก็จะวิ่งมาแย่งบอลจากเรา บางทีเรากำลังจะได้บอลอยู่แล้วอ่ะคู่ต่อสู้วิ่งมาจากไหนไม่รู้หรือว่าเราได้บอลแล้ว แต่คู่ต่อสู้ก็จะมาอยู่ข้างหลังเราทันทีทำให้เราเล่นบอลยาก รับบอลได้ยาก รับบอลปุ๊บเสียบอลทันทีอย่างเงี้ย มันเราคงไม่ชอบแบบนั้นถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องโยกหลอกก่อนที่จะรับบอล วิธีทำก็คือโยกหลอกทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้นะครับทำให้คู่ต่อสู้หลงทางเกิดความสับสน คาดเดาวิธีการรับบอลวิธีการเล่นของเราไม่ถูก หลังจากนั้นเราจึงวิ่งไปรับบอล โอเคนะครับ ถ้าพูดง่ายๆนะครับก็คือรับบอลเหมือนเดิมนะครับ แต่โยกหลอกก่อน ก่อนที่เราจะรับบอลอ่ะให้เราโยกหลอกก่อน โอเคนะครับ เท่านี้นะครับ เราก็จะสามารถรับบอลได้อย่างง่ายดายในสถานการณ์ที่คู่ต่อสู้มากดดัน โอเคนะ เทคนิคที่สาม คุมพื้นที่แดนกลาง วิธีการคุมพื้นที่แดนกลางนะครับ คือเราต้องรู้ว่าแดนกลางอยู่ตรงไหน จากภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่าแดนกลางเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือพื้นที่อะไร พื้นที่แดนกลาง พื้นที่แดนกลางไว้ทำอะไร เราต้องทำยังไง เราจะต้องไม่ให้คู่ต่อสู้พาบอลมาอยู่ในตำแหน่งนี้ ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใครนะครับ เล่นเก่งแค่ไหน หน้าที่ของเราคือถ้าคู่ต่อสู้เล็งบอลมาทางนี้ วิ่งเข้าใส่เลย ไม่ใช่วิ่งไปเตะเขานะครับ วิ่งไปสกัดบอล สกัดบอลให้ได้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้องตาม อันนี้คือแบบ มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำนะครับ ใครเล่นกองกลางตัวรับ เราจำเป็นที่ต้องทำ อย่ากลัว ผมเข้าใจว่าทุกคนแบบ กลัวอะไรอย่างเงี้ยแบบกลัวพลาดกลัวอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ละทิ้งหน้าที่ไม่ได้ถูกไหม มันเป็นหน้าที่เราอะในการเล่นตำแหน่งเนี้ย โอเคนะ ดังนั้น เราจะต้องคุมพื้นที่แดนกลางให้ดีนะครับ ได้บอลแล้วส่งไปข้างหน้าให้เร็วที่สุด เมื่อเราสกัดบอลได้หรือแย่งบอลได้นะครับ พยายามส่งไปข้างหน้าให้เร็วที่สุด ถ้าเรามัวแต่ส่งบอลไปมาส่งบอลคืนหลังหรือว่ามัวแต่คิดว่าจะส่งบอลไปให้ใครดีนะครับ คู่ต่อสู้ก็จะมาแย่งบอลแล้วเราแล้วนะครับทำให้เราอาจจะเสียบอลอีก ดังนั้นเนี่ยเมื่อแย่งบอลได้รีบส่งไปข้างหน้าให้เร็วที่สุดนะครับ มองเห็นเพื่อนเมื่อไหร่ส่งไปข้างหน้าเร็วที่สุด สกัดบอลได้มองหาเพื่อน ส่งไปข้างหน้าให้เร็วที่สุด โอเคนะครับ ไม่ว่าจะส่งวิธีไหนคือพยายามส่งไปข้างหน้าให้เร็วที่สุดโอเคนะครับ เอาแค่นี้ก่อนเลย เทคนิคที่ห้านะครับ อย่ากลัวคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้นะครับก็คือคนที่มาทดสอบความสามารถของเรา ว่าเราอะพร้อมที่จะเป็นกองกลางสุดยอดแบบเอ็นโกโล ก็องเต้ไหม นั่นหมายความว่าไงรู้ไหมครับ นั่นหมายความว่าเมื่อเจอคู่ต่อสู้เลี้ยงมาเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวหรือว่าแบบกังวลแบบ เราจะสกัดบอลได้ไหมเราจะพลาดไหมเราจะแบบ เขาจะเลี้ยงผ่านเราไหมอย่างเงี้ย คือเขามาทดสอบเรานะครับ ในใจเขาอ่ะเขาก็จะบอกประมาณว่าเฮ้ยถ้าถ้านายสามารถสกัดบอลฉันได้อะนายจะเก่งขึ้นนะ ถ้านายสามารถเอาชนะฉันได้ ป้องกันไม่ให้ฉันเลี้ยงผ่านได้ นายนายก็จะสามารถที่จะเป็นแบบเอ็นโกโล ก็องเต้ได้ สามารถเล่นในระดับสูงกว่านี้ได้ แล้วก็เป็นการทดสอบความเข้มแข็งความสามารถของจิตใจเราด้วยนะว่า เราพร้อมที่จะเป็นกองกลางตัวรับที่สุดยอดมากขึ้นหรือไม่ ผมเข้าใจทุกคนดีนะครับ เราเราหลีกเลี่ยงความรู้สึกนี้ไม่ได้อะมันเกิดขึ้นกับเราอะแต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับเราคนเดียวอะมันเกิดขึ้นกับผมด้วย มันเกิดขึ้นกับทุกๆคน เกิดขึ้นกับนักบอลระดับโลก ถึงแม้ว่าเขาจะเก่งแล้วก็เขาก็ยังมีความกังวลความกลัว แต่ด้วยความที่ว่ามันคือหน้าที่ของเขา มันเป็นสิ่งที่เขาต้องทำ มันเป็นสิ่งที่เราต้องเล่นตามเกม แต่เล่นให้ดีกว่าคนอื่นๆ ดังนั้น อย่ากลัวคู่ต่อสู้นะครับ เข้ามาทดสอบความสามารถของเรา ทดสอบว่าเราโอเคไหมเราแบบเราเราพัฒนาขึ้นไหมเราพร้อมที่จะเก่งขึ้นกว่านี้ไหมซึ่งถ้าหลายคนกลัวพลาดนะครับ ผมบอกได้เลยว่าถ้าพลาดเป็นไงครับเราก็กลับมาแก้ไข มันไม่ใช่แบบพลาดแล้วแบบ โอ้แบบ บ้านพังเออแบบโลกระเบิดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นถูกไหมมันก็แค่แบบ มันก็แค่ความรู้สึกที่ติดค้างในใจอ่ะแบบ เสียดาย ฉันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ สุดท้ายนะครับ อย่าลืมว่ามันคือเกมมันเป็นสิ่งที่แบบ สิ่งที่เขามาทดสอบเรานะครับ สุดท้ายเมื่อเกมจบ เพื่อนอาจจะพาเราไปกินหมูกระทะด้วยกันก็ได้ โอเคไหม นะ ดังนั้นเนี่ย หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่ผมแนะนำ และได้ประโยชน์จาก เทคนิคการเล่นกองกลางแบบเอ็นโกโล ก็องเต้นะครับ ขอให้ทุกคนเล่นบอลอย่างมีความสุขนะครับ และสำหรับใครที่ไม่กล้าเลี้ยงบอลหลบคู่ต่อสู้นะครับ ผมมีคอร์สออนไลน์ที่จะช่วยให้ทุกคนกล้าเลี้ยงบอลหลบคู่ต่อสู้มากขึ้น มั่นใจในการเลี้ยงบอลหลบคู่ต่อสู้มากขึ้น มีความรู้ มีทักษะ มีความสามารถในการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้มากขึ้น สามารถนำไปใช้จริงได้ทันที หรือผู้ปกครองโค้ชคนไหนนะครับ ที่สนใจที่จะพัฒนาเด็กๆนะครับ ให้มีความสามารถในการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้มากขึ้น ผมแนะนำคอร์ส สอนเลี้ยงบอลหลบคู่ต่อสู้ ซึ่งผมได้ใช้ประสบการณ์ความรู้ทั้งหมดที่มีนะครับ ได้ถ่ายทอดลงไปในคอร์สนี้ทั้งหมดแล้วนะ เป็นคอร์สออนไลน์อยู่ในกลุ่ม Facebook นะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เพจวิธีเล่นฟุตบอลให้เก่ง ได้ทันทีเลยนะครับ